คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพฤหัสบดี ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความเหมือนตระกูลชินกับตระกูลมาโกส เรื่องราวของตระกูลชินวัตรนั้น ทำไปทำมาก็คล้ายคลึงกับตระกูลมาโกสในฟิลิปปินส์ วนเวียนอยู่กับอำนาจและผลประโยชน์ สืบทอดต่อกันจากรุ่นสู่รุ่น กลายเป็นมหากาพย์อมตะนิรันดร์กาล ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกส ซึ่งเป็นบิดาของเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ หรือบองบองมาโกส ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนปัจจุบัน เปรียบไปก็เหมือนอดีตนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ที่ครองอำนาจในฟิลิปปินส์ยาวนานเกือบ ยี่สิบเอ็ด ปี พศ สองพันห้าร้อยแปด ถึง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก่อนจะถูกประชาชนลุกขึ้นมาขับไล่ลงจากอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อันเนื่องมาจากการทุจริตคอร์รัปชันที่มีวงเงินถึง ห้าถึงสิบ พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และใช้อำนาจเผด็จการปกครองประเทศจนได้ชื่อว่าเป็นผู้นำเผด็จการฟิลิปปินส์ หลังจากถูกขับไล่ มาโกสพร้อมด้วยครอบครัวหลบหนีออกนอกประเทศไปลี้ภัยอยู่ในรัฐฮาวาย ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมสินทรัพย์จากการคอร์รัปชันมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยทางการฟิลิปปินส์ก็ได้อายัดทรัพย์สินทั้งหมดของตระกูลมาโกส พร้อมกับดำเนินคดีมาโกสในข้อหาใช้อำนาจอิทธิพลคอร์รัปชันในระหว่างดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ทักษิณชินวัตรโชคดีกว่ามาโกส เพราะหลังจากมาโกสถูกประชาชนลุกขึ้นมาขับไล่ และต้องระเห็จหนีไปอยู่ฮาวาย จากนั้นก็ไม่ได้กลับประเทศอันเป็นดินแดนถิ่นเกิดอีกเลย โดยหนีออกจากฟิลิปปินส์ไปพร้อมศรีภริยา อิเมลดามาโกส เจ้าของตำนานรองเท้าแบรนด์เนม สามพัน คู่ ที่มีไว้สวมใส่ไม่ซ้ำวัน เช่นที่แพทองโพยเดินตามรอย ทั้งนี้มาโกสเสียชีวิตที่ฮาวายในวัย เจ็ดสิบสอง ปี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากหลบหนีออกนอกประเทศไปได้เพียงแค่ สาม ปี ขณะที่ทักษิณชินวัตรหนีโทษคดีทุจริตโกงบ้านกินเมือง ไปเป็นสัมภเวสีอยู่ในต่างประเทศนานกว่า สิบห้า ปี เมื่อกลับมาแล้วก็ยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานอภัยลดโทษจาก แปด ปี เหลือเพียงแค่ หนึ่ง ปี แต่ก็หาได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแต่อย่างใดไม่ กระทั่งส่งผลให้เกิดกรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่กลับมาเป็นบ่วงมัดคอตนเองอีกครั้ง มีหนำซ้ำ ยังทำให้ข้าราชการประจำในสองหน่วยงาน คือกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจต้องติดร่างแหไปด้วย ตระกูลมาโกสของฟิลิปปินส์ใช้เวลาถึง สามสิบหก ปี กว่าจะกลับมายึดครองอำนาจในฟิลิปปินส์ได้อีกครั้ง โดยที่เฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ ทายาทชายคนเดียวของมาโกส อดีตผู้นำเผด็จการฟิลิปปินส์ สามารถเอาชนะการเลือกตั้ง เป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์คนที่ สิบเจ็ด เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวัย หกสิบห้า ปี โดยคะแนนเสียงถล่มทลายมากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านเสียง ส่วนตระกูลชินวัตร แม้ทักษิณชินวัตรจะถูกโค่นลงจากอำนาจในปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า โดยข้อหาทุจริตคอร์รัปชัน เป็นเผด็จการรัฐสภา ละเมิดสิทธิมนุษยชน และมีผลประโยชน์ทับซ้อนจากการขายหุ้นชินคอร์ปให้แก่บริษัทเทมาเซกหรือกองทุนเพื่อการลงทุนของรัฐบาลสิงคโปร์ มูลค่ากว่า เจ็ดจุดสาม หมื่นล้านบาท อันเป็นที่มาของคดีทุจริตให้นอมินีถือหุ้นแทน และทักษิณถูกพิพากษาจำคุก ห้า ปีก็ตาม แต่ทักษิณก็ยังมีอำนาจ ต่างจากเฟอร์ดินานด์มาโกสที่ไปแล้วไปลับ โดยการชักใยรัฐบาลหุ่นเชิดถึง สาม รัฐบาล ก่อนจะกลับเข้ามาในประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นก็คือรัฐบาลสมัครสุนทรเวช รัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์ และรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถ้าทักษิณชินวัตรคิดได้และมีความสุจริตเป็นที่ตั้ง ไม่มีโอกาสได้กลับเข้ามาในประเทศอีกครั้ง โดยใช้ชีวิตในบั้นปลายอย่างผู้คนทั่วไป และเลี้ยงหลานตามที่เคยลั่นวาจาไว้ พร้อมทั้งรู้สึกสำนึกผิด เช่นที่กราบบังคมทูลถวายฎีกา เพื่อขอพระราชทานอภัยลดโทษว่า เมื่อถูกดำเนินคดี และศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุก ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด ต้องขอรับโทษตามคำพิพากษา ขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วย ต้องเข้ารับรักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งถ้าทักษิณประพฤติปฏิบัติดังถ้อยความที่กราบบังคมทูล ในวันนี้ทักษิณก็จะมีความสงบสุขช่วงบั้นปลายของชีวิต อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของคนนั้น หาใช่เพราะโชคชะตาฟ้าลิขิตแต่อย่างเดียวไม่ หากแต่ตนเองก็เป็นผู้มีส่วนกำหนดเช่นเดียวกัน เช่นเช่นทักษิณชินวัตรที่ยังมีความอาฆาตแค้นเป็นเจ้าเรือน และมีความต้องการในอำนาจที่จะนำไปสู่ผลประโยชน์ และความมั่งคั่งที่ไม่รู้จักพอ จึงจับลูกสาวที่ไร้สติปัญญาและความรู้ความสามารถขึ้นมาเชิดเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อที่ตนเองจะประทับร่างทรงได้มากกว่านายกหุ่นเชิดคนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นสมัครสุนทรเวช สมชายวงศ์สวัสดิ์ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร หรือแม้กระทั่งเศรษฐาทวีสิน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม คงจะได้เห็นเคราะห์กรรมของคนในตระกูลชินวัตรคนแรก กรณีที่ศาลปกครองสูงสุด นัดอ่านคำพิพากษาว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรจะต้องชดใช้ค่าเสียหายต่อโครงการรับจำนำข้าว สมัยที่ตนเองดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ จากวงเงินทั้งสิ้น สามจุดห้าเจ็ด หมื่นล้านบาท หรือตัวเลขกลมๆ สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท โดยคดีนี้ในทางอาญาส่งผลให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรต้องกลายเป็นนักโทษหนีคดีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงบัดนี้ จากคำพิพากษาตัดสินของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง สั่งจำคุก ห้า ปี ไม่รอลงอาญา พร้อมออกหมายจับ ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เดิม และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พอศสองพันห้ ร้อยสี่สิบสอง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง จบจากคดีน้องสาวแล้ว คิวต่อไปก็เป็นทักษิณชินวัตร พี่ชายซึ่งเป็นพี่ใหญ่แห่งตระกูลชินวัตร ว่าในวันที่ สิบสาม มิถุนายนเดือนหน้า ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นัดไต่สวนคดีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ นั้น รูปการจะออกมาเป็นประการใด ศาลฎีกาท่านจะสั่งให้กลับเข้าไปติดคุกในเรือนจำตามโทษที่มีอยู่เลยหรือไม่ และถ้าต้องกลับเข้าไปติดคุก จะติด แปด ปี ก่อนได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ หรือ หนึ่ง ปีหลังได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ ถ้าทักษิณชินวัตรหนีคราวนี้ เห็นทีว่าคงจะต้องหนียาวเหมือนมาร์กอส อดีตผู้นำเผด็จการฟิลิปปินส์ ชนิดที่ไปแล้วไปลับ รุ่งเรืองปรีชากุล